เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์จะมาเทศนาเรื่องความเบื่อโรค อาการเบื่อโรคที่เกิดขึ้น เพราะเคยถูกสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่าง หลอกให้หวังจากโรคมากเกินไป สื่อต่างๆ ทั้งทางทีวีวิทยุและหนังสือ ได้มากล่อมให้เราหลงเชื่อว่าโลกนี้ช่างสวยสดงดงามนัก สื่อเหล่านี้ได้สร้างจินตนาการ ให้เราสร้างโลกแห่งความฝันให้เรา โลกแห่งความฝันของทุกคนมักจะสวยหรูเสมอ แต่ต้องขอโทษด้วย ที่จะต้องบอกว่า โลกแห่งความจริงมันผิด กันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ฉะนั้น ถ้าหากใครถูกหลอกให้ชื่นชมยินดีหลงระเริง กับโลกแห่งความฝันมากเท่าไหร่ จะต้องเดือดร้อนมากขึ้นเท่านั้น เมื่อความเป็นจริงหรือสัจธรรม ที่ไม่เคยปราณีต่อคนโง่เขลา ได้ปรากฏตัวแสดงความเป็นจริงของมันออกมา ความจริงโลกมันก็เป็นธรรมดาของมันอย่างนี้แหละ โลกนี้มันมีทั้งด้านเจริญด้านเสื่อม เป็นคู่ของมันอย่างนั้น คู่ที่ประประกอบมาจาก สองข้างที่ต่างกัน ถ้าเราไปยินดีในข้างเจริญ เรา จะต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนกับข้างเสื่อม ดีใจก็เพื่อเสียใจ ตื่นเต้นก็เพื่อ เหงาหงอย สมหวังก็เพื่อผิดหวัง โด่งดังก็เพื่ออับแสง บุคคลที่มีสุขภาพจิตที่ดีที่สุดก็คือ บุคคลที่ไม่ยินดียินร้ายไปตามโลกนั่นเอง ความจริงโลกมันก็เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น ที่ต้องมีด้านบวกด้านลบ แต่เรา ไปบ้ากับมันเอง สิ่งที่ธรรมดามันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา สิ่งที่ ธรรมดามันก็เลยมาทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งที่เราเป็นทุกข์เพราะเราไม่เข้าใจสภาพ ความเป็นจริงของมัน ถ้าหากเราเข้าใจสภาพความเป็นจริงของมัน แล้วปล่อยวางเสีย มันก็หมดเรื่อง ก็โรคมันก็เป็นของมัน อย่างนั้น มาแต่ไหนแต่ไรแล้วไปทุกข์กับมันทำไม มันขึ้นของมันอย่างนั้น มันลงของมันอย่างนั้น มันเจริญของมันอย่างนั้น แล้วมันก็เสื่อมของมันอย่างนั้น ที่เราไปทุกข์เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นเอง ฉะนั้น การแก้ความทุกข์นั้นแก้ที่ไหน ก็ไม่สำเร็จ ต้องมาแก้ที่ใจเรา ถอนความยึดมั่น อะไรอะไรในโลกเสีย ถอนความหวังอะไรอะไรในโลกเสีย อย่าหวังอะไรจากโลก อย่าหวังอะไรแม้แต่หมูในอวย ขอให้พยายามสร้างบุญ สร้างกุศลบารมี สร้างความดีทานศีลภาวนาไปเรื่อยๆเถิด แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จะจัดตัวของมันไปในทางที่ดีเอง จง ให้อาหารแก่จิตให้มากมาก อาหารกายเราก็หามาให้ทุกวันอยู่แล้ว แต่อาหารใจเรายังขาดอยู่ อาหารใจก็คือ ทานศีลภาวนานั่นเอง โยมจะไม่สามารถหลุดพ้นถ้าขาดมัน เจริญธรรม